สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิ ไปกินข้าวแกงเนาะ กับ มาโต ขึ้นเหือตอนนี้เขาสิ เขาสลับกล่องใช่ปะ
ก็ไปอีกไม่ได้
บ่ เขาสลับกล่องเนี่ยไปก่อน สิได้ตัดออกแล้ว
อะไร
บ่
เบิ่งคุยแค่ได้ไหม
ตัดเอา
คุยแค่ให้ก่อน ตัดที มาตีวะ
มาย้อย ย้อยจะเป็นซูเปอร์เฮือ
มาแต่รุ่นมาถ่าแต่รุ่น
นี่ก็นำคล้องเนาะหวานสะพาย กับผู้บ่าวเรา
แม่นว่าหายตัวดังไฟฮะ
หมอตีเขาจะจูดอนโป่งที่บอก นั่งไฟจูดอนโป่ง
ตักแม่เบิดตัก
น้ำคล้องบ้านสะพาย เมืองบ้านนี่ บ้านแฟนบ๊อบบี้เองเนาะ เดี๋ยวก็ กำลังจะเดินทางไป เปลี่ยน หินข้ามเนาะ เตียงหน่อยคอย ลอยมาดินได้นี่ ลอยตะฟังเลยออกมาเตียงหน่อย มาลอยออกมา
อะไรอะไรอะไร
แล้วครับเพื่ออยู่สิได้ยินบ่น้อ เพื่อเอากระแซมเติบเนาะนางหลายคนเนาะ ว่าตอนมาอย่านางบ่ตีนอยู่ ทีนี่ มาดิยามมันแดงกับมวนได้มาอาบน้ำอยู่ มาดิ
หน้าหน้าหน้าเว้ย เราเขาเรียนหน้าหน้า
เขาจัดสิเฮ็ดรีสอร์ทบ่จักสิเฮ็ดอีสังแหละ งามได้ละเฮ็ด อืมแป้นเบิดเบิ่งติตะกี้เป็นบ้านแบบว่ามันบ่แป้นปานใดนะมันโหกมันหยัง ละเฮ็ดงามงาม ละเฮ็ดบ่ทันฮอดปีสักแม่งไหลซำนี้
กายกินเดาอะไรเดาเยอะ
ไอ้ปีเนี่ยเฮากำลังสิมาดินนะ มื้อนี้เฮาก็ มากับอ้ายน้องเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยสิฮอดแล้วเดี๋ยวก็ฮอดแล้วแป๊บนึง หินแถวนี้ก็หลายเป็นหลายแล้วนี่อยู่ทางบ้าน สะพาย แฟนบอบบี้ก็พามา กินปลาแกะ เอาเบสมาเอามองมาแน่ สกัวไว้ยันมาได้
อันตรายน้อยอยู่ เพื่อกันแน่แน่นำแน่ก็มาเลยเว้ย
โอ้ยนักได้แน่นั่นแหละ โอ้เฮือเนาะ นี่อายเขาก็มาใส่เบสถาไว้แล้วเนาะจังไปเอา พวกคอยอยู่บ้านอีกเทื่อนึง น้ำก็ไหลไหลเด้อพี่น้องเลย แต่ย่านนะ อย่าตีงเด้อพวกเจ้าเด้อ
ที่ที่วะ
อย่าตีงเด้อนั่งแบบโฮดไปโดนนะ <laughs> คุ้งบ่จัก
หิน
คุ้งบ่จัก
เอาแล้ว
มอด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  <laughs> ไล่ซ้ำนี่แหละ ลงก่อนลงก่อนคอยอุปกรณ์คอยสิเปียกคอยสิยกกำลัง เออ นี่ บ่าวผู้บ่าวดวงพอบางก็ลงก่อนแหละให้ไปจูงซะ พุ่นตัวเทิงพู ไอ้เช่นไอ้เช่นน้องอยู่เช่น พยายามมันคุ้ง
เอาโทรศัพท์ไปในนี้เอา
เจ้าเจ้า
ลงลงเดี๋ยวจูง เดี๋ยวจูงเรือขึ้นไป
ดำเอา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 ทิปขาวใส่น้ำเลย
เอาแช่น้ำน้ำไปเดียวที่เขาหัน
เจ้าไว้เหือกับบ่เนาะ
แช่มันนึงก็เขาแช่น้ำไปก่อน ขี่มันนี่
ป้านี่ทิปขาวใส่น้ำอีกเนาะ นี่แต่ได้ยิน
แห้งไปหนัง
บกจะบ่นี่น้ำมากบ่ ข่อยมามื้อนั้นข่อยมากลางหม้อมื้อนั้น
เบิ้ง
เออให้มันจบไปเด้อ พอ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  เกือบข่อยมานึงนี่ เกือบข่อยตุ้ยมานึงนี่
เกือบไปเร็วอด
ห้ามบ่ได้เอาของมากางเนาะฮ้อนแดดเนาะ
เร็ว ปุ่มยินตอนนี้
จิบข้าวแซ่น้ำอีกเด้อบ่ฮะ
เอาย่าหนูเพชรสาว
ผูกผูกนะ
กุ้งเย็นแล้ว
มันสิพาพี่น้องมายามเบ็ดบัดนี้ จักสิได้บ่ได้เด้อดุนเบิ่งนำกัน
ถามว่าไหม
เห็นปลาอยู่บ่ไอ้สาว อ้ายก็ยิงปลาเนาะหมดยิงปลาอยู่ไกลไกล
นี่มาปองกันอยู่ใต้เบ็ด
ปลาบูสามโต
ฟ้าไปแล้วเพื่อหัน เอาพุ่งไปแล้ว
ใส่ป่า โอ้ ปลาบูเนาะ ที่บ้านเฮาเอิ้นปลาบู สามตัวก็ใหญ่อยู่ได้อเด้อกระดังยามเนาะกระดังใส่เนาะ เฮากระดังใส่เฮากระดังในสามตัว
ก็เพียวอ่ะ
บ่ปลาบู หนาวเลยเนาะ ลงมากับเปียกโดดเฮ้ย
ของเฮาอ่ะนี่
น้ำก็เย็นเย็น เอาลองเบิ่งกระซ้อน
เอาเหมือนหน้ากากมันดิ
ใส่หน้ากากอยู่ว่าเจ้าก็ได้
ใส่ได้นอนจังเอาไว้ในนี่เนาะ
โอ้ย
ไปตรงเส้นตรงอยู่กันนั่น
เออมาสิอ่ะ
มาซื้อสตางค์สเติงมาไอ้จ้ะ ผมก็ยืนนะได้อยู่ มีบอลให้ชนอยู่หน่อยหนึ่ง
ไม่ของภาษาไหน
ท้ายเราได้บ่ ยาย เอาน้ำมันจืด
มาเบิ่งนี่พี่น้องปลาบูปลาหลาด ล้างแรกได้นี่ล้างแรกก็ได้ด้วย
มานเสย
อายเฮาใส่เนาะในปลาหลาด ล้างแรกก็มานโดด นี่ ปลาหลาดวาย ในหาแต้มเด้อใส่พวกกระดังใส่เนาะ เหยาะๆขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องมึงก่อน นี่ ล้างแหละตัวนี้กินเดือกเนาะ สิเอาได้จะได้มันกินมักเลือกเนี่ย มันสิบริโภคแบบขันเด็ดขาดกับเพิ่นบ่
ไปไป มือ
บ่ไม่
มือมือ มือ
พวกจะระวังตกน้ำเด้อพวกเจ้าเด้อ ตกตุ้มหายกะก็ได้ เฮ้อ เจ้าหน้ากาลงไปมุดเบิ่งอยู่น้ำบ่ ยังมีกล่องลงน้ำไม่นอนสิทาย ถ้าเจ้าเบิ่ง มามันอยู่แนวใด เอาใบไข่ด่างก็ได้
สบู่นี่ถ่ายเหือนดิ
สบู่ที่ไทยคืออันนี้ด่างหน้ากากมันจังใส มื้อนี้ ก็บ่ได้ปลาปานใด หลังจากที่ว่าเราไปหาปลา ก็ไล่อยู่ จากที่ว่าซีไปวานแห ก็ได้ประมาณ สี่ห้าโตนี่แหละ ได้บ่หลาย นี่ก็ร่มลมเนาะ หนาวเป็นหนาว
มาถ้ามีแทงนัก มากับเขาเนี่ย
เจ็บสามเถื่อรอบเลย
แขน
เนื่องจากที่เราใส่เบส ใส่เบสก็โดนเติบไปแหละ ก็ได้หลายเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ได้พวกได้หลายนึงมีแต่ปลาหลาดตัวบักใหญ่บักใหญ่บักใหญ่ เดี๋ยวสิจับให้เบิ่ง ที่พุ่น ปลาหลาด ผัดกะเพรานี่ก็แซ่บๆเลยนี่เฮ็ด
ตอนน้ำที่เนื้อเอือไป
งามๆมีแต่โตบักใหญ่บักใหญ่
ตอบมา นี่ตอนน้ำ
แป๊บนึงแป๊บนึง ถ่ายคลิปก่อน นี่ก็โอ้โตบักใหญ่บักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบักหลายเนี่ยโอ้ นี่แต่โตบักใหญ่บักใหญ่แต่ว่าอ้ายเราก็ยังสิ ไปใส่อีกอยู่ ยังสิได้ได้อยู่ดอกปลา เราใส่ยังบ่ทันจบเลย นี่มันเหยื่อยังไงซังขี้กระเดือนเนาะ
อีกเดือนปอก
ขี้กระเดือนปอบ หนาวเนาะมื้อนี้เนาะ
เอาก็มันเบิ่งสิ
ออกมาเบิ่งนะ
ต่อเดี๋ยววะ
เออเอาออกมาออกมาใส่ทิ้งเลย
เออนี่สิ
เอาก็ ได้ได้เติบ
ก็ใส่มันก็นะ
เอาก็สิปี เดี๋ยวเกลือก่อนจักหน่อย ยังสิเข้ม ประหลาด ว่าจงตรงเอือแบงสีเด้นี่โห้ยลงมาสิ
นี่ ไปเรียน ทำไม่ต้องสั่ง
อืมเป็นตาแสบเนาะ เป็นตาเข้มเด้แต่ก็บ่เป็นหยังดอก มาเดี๋ยวเฮาเฮาปิ้งไปเกลือมันก็คูออกเองมันเนาะ
ได้แต่กูยามคนเนี่ยอยู่หมองตามตรง
เป็นยัง
ปลาหลาดนี่แต่โตบางใหญ่บางใหญ่เนาะ
โอ้ย
เป็นตาแสบ
นั่นดำนะ ไปพูดมึงหีดไปหีดปลาเนี่ย
มุดเบิ่ง มุดน้ำย่างมุดน้ำก้นฟูมุดบ่จมเบิ่งออกไปนะ
เลิกลงหาเลิกเลิกเลิก
อ้ายเฮาก็ ใส่เนาะใส่ อยู่ในถ้ำในหิน ว่าประหลาดมันมักมีประหลาดอยู่ใน มันมากินเบ็ด
ปลาเครื่องกูนะแต่ปลาเครื่องไง
แม่นบ่
มาสิไว้
เดี๋ยวเข้ามาดูน้ำกันเนาะอ้ายเฮาก็นั่งยามเบิ่ง
พอเดี๋ยวกู
ปลาดึงปลาดึงก็ไปบ่จัก เอามาดูน้ำกันเบิ่งมันสิได้อีบ่ได้ นะ คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็สิได้เมื่อดะ มากับ บัดมื้อหน้าจังสิมาหาป่าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะสิมากางหม้อ อยู่หน้าบ้านเฮานี่แหละ บ้านสะพาย นี่ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง บ๊ายบาย